โลกกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อดิจิทัลและเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนโลก สวัสดีครับ นักลงทุนในสินทรัพย์ CryptoCurrency ทุกท่าน เดี๋ยวในวันนี้นะครับ Crypto Dude จะพาไปรู้จักสินทรัพย์ดิจิทัลอีกประเภทหนึ่ง ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงงานศิลปะ เพลง หรือแม้กระทั่งของสะสมเนี่ยครับให้มาอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลที่เราสามารถซื้อขายกรรมสิทธิ์กันได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องมีคนกลางนะครับ ซึ่งในเจ้าสินทรัพย์ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยครับก็คือ NFT หรือที่ย่อมาจาก Non-Fungible Token ซึ่งในเจ้าตัว NFT หรือ Non-Fungible Token เนี่ยคืออะไร เจ้า Non-Fungible Token หรือที่เราเรียกย่อๆกันว่า NFT เนี่ยครับก็คือ Cryptocurrency ประเภทหนึ่ง ที่แสดงความเป็นเจ้าของของสินทรัพย์ โดยที่ในแต่ละเหรียญเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน มีมูลค่าไม่เท่ากัน และ Non-Fungible Token เหรียญอื่นๆเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ทดแทนเจ้าเหรียญที่เรามีอยู่ได้ ซึ่งอย่างเช่นนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีรถยนต์อยู่คันหนึ่ง เจ้ารถคันนี้มีคนมาขอยืมไปใช้ คนที่เขายืมไปใช้เนี่ยเวลาที่เขาเอากลับมาคืนเรา ก็จำเป็นต้องเป็นรถคันเดิมที่เราให้เขายืมไปถูกไหมครับ ซึ่งไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปเอารถคันใหม่มา ต่อให้เป็นรถรุ่นเดิม หรือว่าปีการผลิตเดิม อะไรยังไงก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่ใช่รถคันที่เราให้เขายืมไปอยู่ดี เพราะว่าเจ้ารถตัวที่เราให้เขายืมไปเนี่ยมันมีความเฉพาะตัวสูง ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงข้าวของต่างๆ หรือว่าจะเป็นเลขของเครื่องยนต์ เลขปียาง อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งไม่ว่าคนที่เขาจะยืมไปเนี่ย เขาจะไปหารถยนต์คันไหนที่มันเหมือนมากก็ตาม มันก็ยังมีความเฉพาะตัวที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้อยู่ดี ตรงนี้แหละครับคือเอกลักษณ์และความเฉพาะตัวของเจ้าตัว NFT นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Cryptocurrency ในประเภทที่ตรงกันข้ามกัน หรือว่าประเภทที่เป็น Fungible Token ทั่วๆไป อย่างเช่นพวก Bitcoin Ethereum หรือว่า Dogecoin หรือเหรียญอื่นๆต่างๆ ตรงนี้เนี่ยครับ ความแตกต่างของมันก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเนี่ยยืมไป 1 เหรียญ Bitcoin เวลาเขามาคืนเขาก็เอาเหรียญ1 Bitcoin เนี่ยมาคืนเราด้วยจำนวนเท่าเดิมได้ใช่ไหมครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญตัวเดียวกันถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีมูลค่าที่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ Non-Fungible Token เนี่ยมีความเฉพาะตัวสูงขนาดนี้ เราจึงไม่สามารถเอามาขายไปเป็นหน่วยย่อยได้เหมือนพวกเหรียญ Fungible Token ทั่วๆไปเหรียญอื่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการขายภาพภาพหนึ่ง ภาพวาดหนึ่งภาพเนี่ย เราก็จำเป็นที่ต้องขายภาพภาพนั้นเนี่ยเต็มภาพถูกไหมครับ ซึ่งเราไม่สามารถตัดแบ่งครึ่งภาพภาพนั้นเนี่ยเพื่อเอามาขายแยกชิ้นส่วนได้ ถ้าอธิบายอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นถูกไหมครับ เจ้าตัว NFT เนี่ยครับในช่วงแรกจะถูกนำมาใช้ในวงการของงานศิลปะเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่นพวกภาพวาดหรือว่างานกราฟิกทั่วๆไป ซึ่งต่อมาเนี่ยวงการเพลงหรือแม้กระทั่งในวงการเกมเองเนี่ยก็นำเอาเจ้าตัวข้อดีของ NFT เนี่ยมาใช้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วต้องบอกเลยครับว่าเจ้าตัว NFT เนี่ยเหมาะสำหรับงานที่มีลิขสิทธิ์ทางปัญญามาก ซึ่งเมื่อผู้สร้างเนี่ยเปลี่ยนงานของตัวเองมาเป็น NFT Product แล้วเนี่ยภาษาในวงการเขาจะเรียกว่าการมิ้นท์ครับก็คือว่าเมื่อเรามิ้นท์งานศิลปะแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูปแบบของเหรียญหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัว NFT Product ตรงนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมาก ทุกๆ กิจกรรมในการทำธุรกรรมเนี่ยที่เกิดขึ้นจะถูกบันทึกเอาไว้ทั้งหมดโดยที่เราไม่สามารถไปแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าถ้าหากมีคนพยายามที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็คได้ แต่ซึ่งตรงนี้จะยากมากครับ เพราะเนื่องด้วยว่าตัวระบบของ NFT เนี่ยก็ยืนอยู่ในระบบของบล็อกเชน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขข้อมูลในระบบของบล็อกเชนเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกรรมบนโลกบล็อกเชนเนี่ยจึงมีความเสี่ยงที่ต่ำมาก และมีความโปร่งใสที่สูงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีคนนำประโยชน์ของ NFT เนี่ยมาใช้ในหลาย ๆ วงการเหมือนที่ผมพูดไปตอนข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับ อย่างเช่นวงการของงานศิลปะ ซึ่งอันนี้จะเป็นคนกลุ่มหลักเลยที่เอาประโยชน์ของ NFT มาใช้ อย่างเช่นข่าวในช่วงก่อนเนี่ยครับที่มีศิลปินชื่อดังอย่างพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยนะครับที่เขาเอางานศิลปะของตัวเองเนี่ยมามิ้นขึ้นไปอยู่บนโลกของดิจิทัลเป็น NFT Product หรือว่ามีศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านทั่วโลกเนี่ยครับที่ทำภาพวาดหรือว่างานศิลปะของตัวเองขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มามิ้นงานของตัวเองไปเป็น NFT Product แล้วเขาก็เผางานตัวเองในโลกของความจริงทิ้ง เพื่อสร้างมูลค่าให้งานของเขาเนี่ยในโลกของ NFT ให้มากยิ่งขึ้น และที่เป็นกระแสมากที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ NFT เกมซึ่งมีทีม Developer ทั่วโลกหลาย ๆ เจ้าเนี่ยครับได้สร้างเกมขึ้นมา โดยที่สร้างเจ้าตัว character ในเกมเนี่ยครับหรือว่าไอเทมภายในเกมเนี่ยให้เป็น NFT Product ซึ่งแปลว่าไอเทมที่เขาสร้างมาเนี่ยจะมี character หรือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกัน หรือ character ของตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์หรือมีความเฉพาะตัวที่หลากหลายและไม่ซ้ำกันเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่เป็นกระแสในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานี้ ที่เพื่อนๆหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น Axie Infinity หรือว่าเกมที่กำลังมาใหม่อีกหลาย ๆ เกมตอนนี้ ที่ถือว่าเป็นกระแสกับกลุ่มคนไทยไม่ใช่น้อยเลยครับ อย่าง Kryptomon หรือว่าเกม cryptoblade และเกมอื่น ๆ อีกหลาย ๆ เกมนะครับ ส่วนในเชิงของการลงทุนที่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านสนใจและเข้ามาร่วมอยู่ในวงการนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าอยากให้มองงานของ NFT เนี่ยเหมือนของสะสม ไม่ต่างอะไรจากงานศิลปะในโลกของความเป็นจริงเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัว product ชิ้นนั้นหรือว่างานงานนั้นเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือเกิดมาจากฝีมือของศิลปินที่มีชื่อเสียง ก็ไม่แปลกครับที่คนจะให้มูลค่าหรือให้ราคากับเจ้าตัว Product ชิ้นนั้น หรือเราสามารถพูดได้ตรงนี้เลยครับว่าสินทรัพย์บนโลกดิจิทัลเนี่ยนะครับมีมูลค่าได้เกิดจากความเชื่อของคนส่วนใหญ่เชื่อกันว่ามันมีมูลค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้ามาลงทุนก็ควรศึกษาประวัติที่มาที่ไปของสินทรัพย์ชิ้นๆนั้นให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าทุกวงการครับก็ยังมีคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ หรือว่ามาฉ้อโกงกัน ซึ่งในวงการ NFT หรือว่า Cryptocurrency นี้ก็มีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะเข้ามาในวงการนี้ เพื่อเป็นนักสะสม หรือแม้กระทั่งเข้ามาเป็นนักลงทุน ท่านก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนจะเข้าไปลงทุนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไงเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลเกี่ยวกับ NFT ที่จะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้จากช่องเราเนี่ยมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปของช่อง Crypto Dude นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย Crypto Dude ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ